ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือภาพบรรยากาศความร่มรื่นของหมู่บ้านรักไทยตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน อีกหนึ่งพื้นที่แห่งพระมหากรุณาธิคุณหมู่บ้านพระราชทาน วันนี้จึงได้พัฒนาต่อยอดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดแม่ฮ่องสอนสร้างอาชีพและรายได้อย่างมั่นคงทีเดียวค่ะ ณแผ่นดินแม่ฮ่องสอน ความสุขของผู้คนที่ดำเนินมาถึงปัจจุบัน คือเรื่องราวแห่งพระมหากรุณาธิคุณ พระปรีชาสามารถของพระเจ้าแผ่นดิน มีพระราชดำริจัดตั้งโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนขึ้น สี่สิบ ปีแห่งการทรงงาน ทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยาก พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ พลิกฟื้นความแห้งแล้งบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า กลายเป็นต้นทุนชีวิตให้กับชาวแม่ฮ่องสอน ได้ประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิต สร้างความภาคภูมิใจเพื่อร่วมกันพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอด แนวทางแห่งพระราชดำริ ร่วมกันสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ รักและหวงแหนแม่ฮ่องสอน แผ่นดินนี้ที่พ่อให้ ซึ่งก็รวมถึงบ้านรักไทย ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหมอกจำแป อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน อดีตทหารจีนคณะชาติ กองพลเข้าสามก๊กมินตั๋ง อพยพหนีภัยการสู้รบ มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระเจ้าแผ่นดินไทย หมู่บ้านรักไทย หมู่บ้านพระราชทานแห่งนี้ จึงเกี่ยวร้อยไว้ด้วยเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณ สถานที่นี้จึงอบอวลไปด้วยความจงรักภักดีของชาวบ้านรักไทย
สวัสดีค่ะเนาะที่นี่เป็นหมู่บ้านจีนยูนานนะคะ อดีตจะเป็นจีนอดีตกองพลเก้าสิบสามจีนคณะชาตินะคะค่ะรุ่นคุณพ่อก็จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นบุกเบิกที่มาอาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบห้าสิบปีแล้วนะคะหลังจากที่สู้รบเสร็จก็ มาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านได้มอบที่ดินผืนนี้ไว้ให้เราเป็นที่ทำมาหากินนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ส่งเสริมการปลูกเกษตร ผลไม้เมืองหนาว เช่นไวน์ลูกท้อลูกพลัมสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วยังท่านยังมอบให้สัญชาติไทยด้วยกับรุ่นลูกๆที่ที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเลยค่ะ
ปัจจุบันบ้านรักไทยถือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่มีธรรมชาติสวยงามมาก ชุมชนได้พัฒนาต่อยอดจากต้นทุนทางธรรมชาติ เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อน และที่เป็นที่รู้จักกันดี คือลีวายรักไทยรีสอร์ท ซึ่งเกิดจากการนำไร่ชาเก่าให้กลายเป็นที่พัก ท่ามกลางไร่ชา โดยสร้างบ้านพักเป็นบ้านดินแบบจีนยูนานท้องถิ่น บนไร่ชาขั้นบันได ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามและน่าประทับใจ จากไร่ชาและภูเขาที่รายล้อม ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่สามารถตื่นมาชมทะเลหมอกอันสวยงามได้จากระเบียงที่พัก นอกจากนี้ในหมู่บ้านยังมีโรงผลิตไวน์ คาเฟ่ ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ผลไม้เมืองหนาวต่างๆ เพื่อนำมาแปรรูปหลากหลาย เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่มาอุดหนุน ชิมรสชาติที่อร่อยและปลอดภัย จากสารพิษ ส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูง ตามแนวพระราชดำริ ภาพบรรยากาศนั่งเรือสไตล์จีน ชิมชาหอมกรุ่น หอมกลิ่นพระมหากรุณาธิคุณวันนี้ ได้หล่อหลอมลูกหลานของชุมชนบ้านรักไทย รักความเป็นไทย ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์สืบต่อไป
ในฐานะลูกหลานบ้านรักไทยนะคะ ก็อยากจะบอกคนไทยทั่วประเทศนะคะ จงรักสถาบัน จงรักในหลวง แล้วก็รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ ที่ท่านได้ดูแลคนไทยเป็นอย่างดีนะคะ อย่างบ้านรักไทยเนี่ยค่ะ เราก็จะดูแลบ้านรักไทยอย่างดี แล้วก็จะพัฒนาอย่างนี้ดีๆต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือความร่วมมือความจงรักภักดีที่จะร่วมกันพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน แผ่นดินที่พ่อให้ผืนนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ